เจ้าของเตียงผ้าใบโต้ไม่จริงกรณีสาวโพสต์ราคาเตียงผ้าใบค่ะ จากกรณีผู้ใช้ Facebook ชื่อณภัสนันท์สมค้า ได้โพสต์ข้อความพร้อมภาพระบุว่า เธอมาชายหาดชะอำและมองซ้ายมองขวาจอดรถทำเลใกล้ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง คนอื่นก็ไปเดินเล่นบ้าง ไปซื้อของกินบ้าง นั่งเล่นที่กระบะบ้าง แต่เธอเลือกไปนอนเล่นที่เตียงผ้าใบ และคิดว่าไม่มีใครมาเก็บเงินแล้วแหละ เพราะดึกขนาดนี้ไฟก็ปิดหมดแล้ว สามารถนอนเล่นได้ ยี่สิบ นาที จนกระทั่งมีลุงขี่จักรยานยนต์มาจอดข้างๆ และบอกจะเก็บค่าเตียงผ้าใบ เธอก็ถามว่าเท่าไหร่ อีกทั้งเธอนึกว่าจะเก็บแค่คนเดียวเพราะนอนอยู่เตียงเดียว แต่ลุงบอกคิดตามจำนวนเตียง เธอก็ถามย้ำว่ายังไงนะคะ ก็มีอยู่แปดเตียง ก็แปดคูณสามสิบ เป็น สองร้อยสี่สิบ บาท ลุงบอกคิดให้ สองร้อย บาทแล้วกันลดให้ ส่วนค่าโต๊ะตัวกลางลุงไม่คิดเพิ่ม ซึ่งมันก็ต้องไม่คิดเพิ่มอยู่แล้วหรือไม่ มีใครเขาคิดเพิ่ม แต่สรุปเธอนั่งคนเดียวก็คิด สองร้อย บาท พอเธอจ่ายเงินเรียบร้อยก็กลับบ้านเลย เธอบอกอีกว่าเห็นมีคนถามว่าได้จ่ายเงินไปจริงหรือไม่แนบสลิปโอนเงิน ส่วนเรื่องนั่งอยู่คนเดียวและเก็บเงิน สองร้อย บาทที่ยอมจ่ายเพราะไม่รู้ระบบของที่นี่ว่าเขาคิดราคาอย่างไรกัน โดยเหตุเกิดเมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีของคืนวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ล่าสุดวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปตรวจสอบบริเวณเตียงผ้าใบล็อตที่ สามสิบสอง ชายหาดชะอำใต้ ของนายวิรัต พายแก้วอายุ สี่สิบสี่ ปี เจ้าของเตียงผ้าใบทราบว่า โดยในช่วงประมาณ สามทุ่มได้มีกลุ่มคนมานั่งเตียงผ้าใบประมาณ เจ็ดถึงแปด คน ขับรถกระบะสี่ประตูสีขาว โดยนายแสนศักดิ์เพื่อนที่รู้จักเป็นคนพานักท่องเที่ยวมานั่งเตียงผ้าใบ และได้วิ่งไปบอกนายวิรัตที่บ้านว่าได้มีคนมานั่งเตียงให้ออกไปดู นายวิรัตได้ออกมาดูก็พบนักท่องเที่ยวนั่งเตียงอยู่ จึงได้เข้าไปขอเก็บค่าบริการเตียงผ้าใบ ก่อนเก็บได้พูดว่าพี่นั่งเตียงใช่ไหมครับ มีน้องคนหนึ่งก็บอกว่านั่งครับพี่ นายวิรัตบอกราคาว่าทั้งหมด สองร้อยสี่สิบ บาท แปด ตัว แล้วหนึ่งในนักท่องเที่ยวได้ขอลดราคา สองร้อย บาท นายวิรัตก็ให้ แต่คนที่นั่งบอกไม่มีเงินสดขอโอน นายวิรัตก็บอกว่าคอยก่อนขอไปรับลูกสาวมาก่อน เพราะผมไม่มีพร้อมเพย์และทำไม่เป็น ก่อนนายวิรัตพาลูกสาวมาที่เตียง มาทำการสแกนจ่ายเงิน สองร้อย บาท นักท่องเที่ยวได้นั่งเกือบเช้า หลังจากนักท่องเที่ยวกลับไปแล้ว ซึ่งขอยืนยันว่าที่นักท่องเที่ยวได้โพสต์ออกไปไม่เป็นความจริง ส่งผลให้เมืองท่องเที่ยวเสียหายอย่างหนัก หลังจากนี้ตนและเลขาชมรมเตียงผ้าใบชายหาดชะอำ จะเดินทางเข้าแจ้งความเอาผิดกับนักท่องเที่ยวรายนี้ต่อไป
ผมก็ถามน้องจะเอาหมดเลยอ่ะผมว่าเนี่ยให้เอาหมดเนี่ยนะนับ มันแปดตัวไหมพี่ มันก็สองร้อยสี่สิบผมก็บอกเอาสองร้อยลดให้สี่สิบบาท
อืม
น้องเขาก็ไม่มีเงินสดจ่ายอะไรเงี้ย ว่าให้จะโอนผมว่าบอกไม่ได้เอาโทรศัพท์มาแต่น้องรอพี่แป๊บพี่ไปเอาโทรศัพท์ที่บ้านก่อน